คราวหน้าไม่ต้องพาลุงไปกินร้านนี้แล้วนะคะ หารสชาติไม่ได้เรื่องรอกันนาน
พี่พาใครไปอ่ะเขาก็บอกว่าอร่อยทั้งนั้นน่ะ
ใครที่พี่พาไปนี่หมายถึงยาหรือเปล่าคะถ้าใช่รุ้งกับยานี่คนละรสนิยมกันนะคะของรุ้งต้องดีกว่าค่ะ
นี่ ได้สิจ้ารุ้ง คราวหน้าเนี่ย พี่จะพารุ้งไปทานร้านที่ดีที่สุดเลย
กลับมากันแล้วเหรอจ๊ะ
รุ้งขอตัวนะคะรุ้งเหนื่อย
มีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ คุณนายครับ
คุณวสุเทพ ถ้าไม่รีบกลับฉันขอคุยธุระด้วยหน่อย
น้อย ค่ะคุณหนู พี่เทพกับไหนแม่ไปไหนละ
เห็นเกื้อบอกว่าคุณนายชวนคุณเทพเข้าไปคุยอะไรในห้องทำงานก็ไม่รู้ค่ะ
คุณหนู
อ่าไวๆหน่อยหิว อืม อืม อ้าวนางแจม มากินข้าวเร็ว
ต่อไปฉันจะไม่กินข้าวเย็นอีกแล้วลุงกอบ
เอ้าไม่กินข้าวเย็นแล้วเองจะกินอะไร
ต่อไปฉันจะกินแต่ผลไม้ นี่นี่ นี่ ที่เห็นคุณหนูอะเขากินแต่ผลไม้แล้วหุ่นดีฉันก็เลยอยากจะหุ่นดีเหมือนคุณหนูเขาบ้าง
หืมแจม
อืม
ไม่กินข้าวแต่กินทุเรียนเนี่ยนะ
อืม อืม
มันคงผอมให้เองหรอก
อืมทุเรียนมันก็ผลไม้เหมือนกันละป้าไม่รู้เลยอย่าพูดดีกว่า
โอ้เหรอ
โอ้โห
หืมยิงจังบ้า
เสียงใช้ได้จะกินต้องปรับปรุงหน่อยนะเนี่ย
ขอโทษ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 
มีมารยาท
ว้าย เดี๋ยวคุณหนูคะคุณหนู คุณหนูมาที่นี่ทำไมคะโอ้ยที่นี่มันสกปรกจะตายอยากได้อะไรบอกแจ่มสิคะเดี๋ยวแจ่มจะเอาไปให้
อ้าพอแล้วแจมแจมแจมฉันอยากให้ เอ้ยแจมออกไปไกลๆอ่ะมันโอ้ my god เหม็นทุเรียน
โอ้
ไปเลย
คุณหนูครับ
ฮะ
มีอะไรให้รับใช้ครับ
เกื้ออยู่ไหนอ่ะฮะ
ครับ มีอะไรครับ
เกื้อ เดี๋ยวไปเอารถออกเลยนะด่วน
คุณหนูจะไปไหนครับ เดี๋ยวผมมารถไปรอเลยครับ
อืม
คุณปานรุ้ง ไหนคุณบอกว่าคุณไปทานข้าวที่ราชครูไม่ใช่เหรอครับ
แฟนของคุณไปไหนล่ะคะ
คุณหมายถึงใคร
ก็กติยาไงคะ แต่มีแฟนเป็นคุณครูเด็กอนามัยก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ เพราะป่านนี้ก็อาจจะกลับบ้านไปแล้ว เพราะว่าต้องอาบน้ำนอนตอนสองทุ่ม
ผมไม่มีแฟนครับ ผมมีแต่เพื่อน
แต่เท่าที่กติยาพูดเนี่ย น่าจะมากกว่าเพื่อนนะคะ
คุณปานรุ้ง คุณอย่าบอกนะครับว่าคุณมาจากราชครู เพราะว่าคุณหึง
ที่ฉันมาเพราะว่า ฉันเอานี้มาคืนคุณ คนอย่างปานรุ้งไม่เคยเป็นตัวเลือกของใคร โดยเฉพาะที่มีคู่แข่งไม่สมน้ำสมเนื้ออย่าง กติยา
คุณปานรุ้งมาพูดดูถูกคุณถึงที่นี่ ถ้าเป็นผม ผมไม่ยอมง่ายๆ
คอยดูแล้วกัน ปานรุ้ง
เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ไม่เหลืออะไร สักอย่าง ที่ทุ่มเทไป คืนมาเพียงความว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ทิ้งไว้เพียงควัน บางบาง